นอตตี้จะเข้าวงการเบเบดการเข้าวงการเบเบดรอบนี้แหละ มันจะพลิกโฉมใหม่ของวงการ ผมจะเป็นแชมป์อันดับหนึ่งของโลกให้ได้เว้ยถ้าถามว่าผมจะเป็นยังไงเหรอวะ ง่ายๆเลยเว้ย ถ้าเราไปตามหาเบเบดที่ rare ที่สุดในโลกมาได้เว้ย แค่นั้นเราไปแข่งแมตช์ไหนเราก็ชนะ และเราก็จะเป็นแชมป์อันดับหนึ่งของโลกยังไงล่ะ แต่ถามว่าผมจะไปตามหาเบเบด rare อย่างนั้นได้ไง มันไม่ยากหรอกเว้ย แต่ถ้าเราจะไประดับโลกได้อะเราต้องเอาเบเบดไปชิงแชมป์ระดับตำบลก่อนเว้ย มาดูกันว่าบ่าวอาร์มเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นแชมป์ระดับตำบล ชนะตบเด็กมาเยอะแล้ว ตบทุกคนในแก๊งชนะหมด เบเบด rare ของนอตตี้จะสามารถตบบ่าวอาร์มร่วงได้ไหม ถ้าถามว่านอตตี้จะไปตามหาเบเบดได้ที่ไหนนะครับ นี่เลยทุกคนง่ายๆครับ Google เลย แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ หาเบเบด rare ยังไงก็ต้องมีคนเอาเบเบดมาวางขายทุกคน
เบเบด เบเบด
นี่ไงทุกคนเบเบด rare เทพๆเฮ้ยมีตั้งหลายราคาทุกคนดูดิ ราคาสูงสุดก็คือ 17,000 เลยนะทุกคน นี่ก็จะมีหลักพันหลัก 7,000 นะครับ โอ้โห เยอะแยะเลยครับ มีแต่ตัวโหดๆนะครับเบเบด X Thailand เบเบดซื้อขายแลกเปลี่ยนพูดคุยอิสระ มาตามหาเบเบด rare กัน นี่เลยกลุ่มนี้เลย เฮ้ย เจอแล้วว่ะเบเบดในตำนาน นี่เลยทุกคน โอ้โหตำนานเบเบดเทพผมว่าคนนี้แบบน่าสนใจนะ นี่ดูแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าน่าสนใจ ซากิผู้พิชิตโลกมืดแห่งตำนาน เฮ้ย ชื่อนี้มันคุ้นๆว่ะ เหมือนผมเคยได้ยินในตอนแข่งขันนะครับ ระดับโลกเหมือนได้ยินชื่อนี้แหละ หรือว่าคนนี้เขาจะเอาเบเบของเขามาวางขายวะ 1x 1 ล้านลอสอครับ ชนมาเป็นร้อยไม่เคยแพ้สักสนามเทพในตำนาน WR98980B คืออะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเลขโค้ดของเบเบเขานะครับ นัดรับที่โคราชนะครับ ไม่เปิดเผยตัวตนด้วย หรือว่าคนนี้นะครับ เขาคือเทพตัวจริงวะ ที่มีเบเบเทพไร้เทียมทาน ไม่แน่นะทุกคน เรามาเจอแบบเนี้ยในกลุ่มเบเบด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองติดต่อเข้าไปนะครับเผื่อผมจะได้เบเบเทพตัวนั้นมาเว้ย ผมมีงบอยู่เกือบแสนนะครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้งบแสนหนึ่งอาจจะสามารถต่อรองซื้อเบเบกับเขาได้ไหม ถ้าเกิดเขาขายเขาขายตั้งล้านหนึ่งนะครับ ซึ่งล้านหนึ่งผมว่ามันโหดไปนะครับ สักงบสักแสนหนึ่งนี่น่าจะจัดเบเบเทพได้เลยนะครับ ขอแบบชนะตบทุกคนร่วง ผมก็จะเป็นอันดับหนึ่งแห่งวงการเบเบได้แล้ว ไปทุกคนเดี๋ยวเราติดต่อเขากัน โอเค ทุกคนผมได้เบอร์มาแล้วฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
พอดีผมอยากติดต่อซื้อเบเบด rare ครับ ที่พี่โพสต์ลงขายเบเบดในตำนานนะครับ
อ๋อเออราคามันสูงนะน้อง
เฮ้ย
ไหวเปล่า
เดี๋ยวผมขอไปต่อรองราคาที่นั่นได้ไหมครับ
อ๋ออ๋อได้ได้น้อง
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอนัดรับแล้วก็ขอดูเช็คของก่อนครับต่อจะได้ตัดสินใจซื้อถูกครับ
อ๋อเดี๋ยวส่ง location ให้นะน้องแต่ว่ามาคนเดียวเนาะ
ของแท้ใช่ไหมครับเบเบด
เฮ้ยน้องพี่ไม่ได้ขายของปลอมเลย
งั้นเดี๋ยวผมออกไปครับวันนี้ได้ใช่ไหมครับ
เออได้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 น้อง
โอเคครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปนัดรับเบเบดกันนะครับเบเบด rare ในตำนานมันซื้อขายง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะโทรกิ้งเดียวก็ได้ละ หรือเขาเห็นว่าผมเป็นคนดังวะไม่รู้แหละไปเดี๋ยวเราไปรับเบเบดกันทุกคนเบเบด rare เดี๋ยวผมเตรียมเงินไป100,000นะครับและนี่เลยนะครับเงิน100,000เดี๋ยวเราไปรับเบเบดกันทุกคนไป แล้วตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับสถานที่ที่ผมนัดรับเบเบดนะครับกับพ่อค้าคนหนึ่งนะครับที่ผมได้สั่งไว้นะครับนี่เลย โอ้ยทำไมให้ผมมารับลำบากจังวะนัดรับที่ดีๆไม่ได้เหรอวะในห้างอย่างเงี้ยตรงนี้เลยครับที่เขานัดผมรับของนะครับซึ่งบอกเลยว่าคนนี้นะครับเป็นบุคคลที่ดูลึกลับมากเลยทุกคนเขาแบบสาย dark ๆเลยซึ่งคนนี้นะครับในวงการเขาบอกว่าเป็นแบบมือหนึ่งเรื่องเบเบดนะครับเขาแบบเป็นแบบคนที่เทพเรื่องเบเบดมากนะครับเขาก็เลยนัดเจอผมที่นี่นะครับผมไม่รู้ว่าแบบเขาเป็นเทพด้านไหนนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเข้าวงการครั้งแรกนะเขาบอกให้ผมมานัดเจอที่ตู้นี่แหละ รหัสอะไรวะลืม X baby มิชิโชโมโจได X ชาร์ปชาร์ป baby ชาร์ปติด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 ตุ๊ดตุ๊ดผิดคำไหนวะ X baby X โอ้ย เอ้ยพี่ครับผมมารับเบเบดที่ผมนัดรับไว้ที่นี่ครับ
เองนัดตัวอะไรไว้วะ
เป็นเบเบดที่แรงที่สุดที่ rare ที่เขาตามหาอยู่อะครับที่แบบสามารถแบบ fight กับใครแล้วก็ชนะหมดทุกแมตช์เลยนะครับผมจะเอาไปแข่งคืองบไม่อั้นนะครับพี่
เองรู้ป่ะตัวเนี้ยมูลค่ามากกว่าครึ่งล้านนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยครึ่งล้านเลยเหรอพี่
เอามาจากตลาดมืด
เฮ้ยตัวนี้มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ผลิตมีจำกัด มีเพียงแค่ไม่กี่ตัวเองจะรับมันใช่ไหม
เฮ้ย ผมได้หมดครับพี่
เองรู้ป่ะเบตัวเนี้ยเบเดอร์มือหนึ่งของประเทศไทยยังต้องตามหา เองเป็นคนแรกกันแล้วกัน
โอ้ย เฮ้ย จริงปะเนี่ยโอ้โหย
ถ้าเองพูดมากขายล้านหนึ่ง
เฮ้ยพี่แพงไปเอางี้ผมต่อคนกันเองพี่ลดให้ผมหน่อยได้ไหมคือแบบครึ่งล้านก็เยอะไปนะพี่ผมไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นอ่ะเฮ้ยเบเบ้แค่ตัวเดียวเอง
10,000
เฮ้ย10,000ก็ยังสูงไปอะพี่พี่ลดให้ผมอีกนิดนึงได้ไหม
4 9 9 9
4,900เลยเหรอพี่
5,000ราคานี้เดาแล้วไม่เอาลูกค้าเขารออยู่
เฮ้ย เอาก็ได้พี่ 5,000 นะ 5,000 นี่รับจบนะ
จบเลยบอกเลยว่าเบตัวเนี้ย ไปแข่งสนามไหนชนะ100%
งั้นเดี๋ยวผมโอนให้ครับ ขอเลขบัญชีด้วยนะครับพี่เข้ายังครับ
อ๋อเข้าแล้วโอเค
ถือว่าการรับซื้อครั้งนี้จบด้วยราคานี้นะครับพี่
โอเคน้องชาย เบตัวเนี้ยสามารถทำเงินคืนได้มากกว่าครึ่งล้านหรือ1 ล้านบาทก็แล้วแต่สนามแข่งและทัวร์นาเมนต์
ก็คือถ้าผมไปทัวร์นาเมนต์ทุกรอบทุกแมตช์ผมชนะหมดใช่ไหมครับถ้าตัวเนี้ย
มันฝังคลื่นความถี่ไว้อยู่เวลาเจอฝ่ายตรงข้ามทำให้ฝ่ายตรงข้ามระเบิด
วิ
โกงไม่โกงไม่รู้เอาแต่กติกาเนี้ยมีแค่ไม่กี่คนบนโลกนี้ที่รู้เพราะฉะนั้นแล้วเล่นให้มันดีๆ อย่าให้จับได้ ไม่งั้นเองโดนเก็บแน่นะไอ้น้อง
หุยขอบคุณมากครับ
ไปละลูกค้าคนอื่นเขารอ
โอ้ยเซียนแม่งขายให้ผมแค่ 5,000 เองทุกคนถ้าราคาในท้องตลาดเนี่ยครึ่งล้านนะแต่เขาขายให้ผม 5,000 เบเบด rare มากทุกคนตัวเนี้ยชนะทุก fight ผมจะเอาไปแข่งกับแก๊งก่อนทุกคนก่อนที่เราจะลงสนามจริงไปทัวร์นาเมนต์ระดับจังหวัดระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกเฮ้ยเบเบดตัวนี้ผมว่ายังไงก็ต้องนำผมไปถึงแชมป์ได้แน่นอนเดี๋ยวเอาไปวัดมือกับแก๊งเราผมยังไงก็ต้องเป็นที่หนึ่งของแก๊งอยู่แล้วเว้ยแก๊งปะทูเบเบดเอ็ก <laughs> ได้เบเบด rare แล้วเว้ยพร้อม fight กับทุกแก๊ง <laughs> นอตตี้ตามหาเบเบดที่เขาบอกว่า rare ที่สุดไปแข่งที่ไหนก็ชนะทุก fight เป็นเจ้าในตำนานซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้นะครับแข่งมาไม่เคยแพ้ใครเลยและใช่ครับทุกคนตัวนี้นะครับทางเจ้าแห่งตำนานนะครับหรือว่า pro player อันดับหนึ่งของโลกนะครับเขาได้ขายให้ผมนะครับจากปกตินะครับราคาเป็นล้านนะเว้ยแต่เขาขายให้ผมแค่ 5,000 เพื่อเอาไปแข่งกับบ่าวอาร์มเว้ยเดี๋ยวเราลองมาแกะดูนะครับเบเบดอันดับหนึ่งของโลกว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับแถมได้มาในราคา 5,000 ด้วยนะเฮ้ยคุ้มสุดๆเลยทุกคนเฮ้ยจะเป็นเบเบดแบบนี้เลยทุกคนคุ้มสุดๆโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยดูดิ นี่เลยอุ้ยตัวเขาบอกว่าตัวเนี้ยถึกทนแบบปาดคู่ต่อสู้ทุกตัวก็คือตายหมดนะ โอ้ยทำไมของแท้ประกอบยากจังวะตัวเดียวชนะทุกแมตช์ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเฟี้ยวๆเลยนี่ของแท้ของแท้อันใหญ่ด้วย แล้วก็เป็นเบเบดตัวแรงของผมนะครับคลิปเนี้ยผมจะไป fight กับบ่าวอาร์มนะครับเพราะว่าบ่าวอาร์มได้จัดประลองแข่งที่บ้านนะครับเป็นระดับตำบลนะครับซึ่งตำบลหนองจอกนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้เลยตัวถึกทนที่สามารถแบบชนะทุกสังเวียนนะครับศัตรูจะอยู่ได้ไม่ถึง5วิเมื่อลงสนามแล้วจีชวน โอ้โหโคตรเฟี้ยวเห็นไหม เฟี้ยวนี่ขนาดจะไม่มีผู้ต่อสู้เนี่ยยังขนาดนี้ครับแต่ถ้าไปเจอผู้ต่อสู้เมื่อไรผมบอกเลยว่ายังไงก็ที่หนึ่งเว้ยเอาที่หนึ่งในวงการเบเบดมาให้ได้เว้ยไปทุกคนเดี๋ยวเราไปแข่งกันแต่ก่อนไปแข่งนะครับถ้าถามว่าฝีมือผมกิ๊กก๊อกหรือว่าไปแข่งแบบไม่เคยเล่นมาก่อนไม่ใช่ครับคือก่อนหน้านี้นอตตี้ได้ลองไปแข่งกับเด็กกระโปรงแถวบ้านแล้วนะใช่คือผมชนะเรียบกินขาดรอบนี้ขอลงสนามแข่งจริงหน่อยว่ามันจะสักแค่ไหนกันเชียวเดี๋ยวเราไปแข่งเบเบดกัน ไปเดี๋ยวเราไปลอง fight กับบ่าวอาร์มกันเฮ้ยบ่าวอาร์มผมอยากมาลงแข่งเบเบกับพวกพี่อ่ะ
โอ้โห มีเบเบตตึงยัง ดูพวกพี่ซะก่อนนี่
นี่ ผมมีแล้วเบเบดอ่ะ
เฮ้ย น้องชาย เองไม่รู้ซะแล้วป่ะ ตัวเนี้ยมัน tier SS นะเว้ย มียัง
ขอแค่ได้ลงแข่งก็พอ
ได้ เฮ้ยบอม เดี๋ยวงานเนี้ยพี่เก็บเองเด็กใหม่ใช่ปะดูด้วยนี่สนามอะไร สนามแก๊งป่าบอลเว้ย <laughs> สนามยังเป็นป่าบอลเลย มาดิ พร้อมยังอ่ะ
มันคิดว่ามันเก่งอะแต่จริงๆอะเบเบตัวนี้นะครับระดับอาจารย์เขาบอกมาแล้วว่าแบบสามารถชนะได้ทุกแมตช์นะครับระดับโลกนะครับนี่แค่ระดับตำบลผมบอกเลยมันกระจอก
อะไรเอายัง
เนี่ยแข่ง
เอายัง
อ่ะได้มา
เอายัง อย่าโม้ อย่าโม้ ตัวเนี้ย ตัวไอ้ตำนาน เด็กเห็นยังร้องจาก เพราะว่ามันโหดแบบโคตรเวอร์
โอ้โห
อาจารย์ไหนบอกไว้ตัวนั้นน่ะ
มีคนบอกมาว่าแบบสามารถชนะได้ทุกแมตช์ครับแค่บ่าวอาร์มแม่งกระปุกอะผมบอกตรงนะ
เอาจริงป่ะ แพ้เสียเบป่ะ
อ่ะ ได้หมดครับเสียเบได้หมดครับโอ้โห
ได้
ผมว่าผมแม่งเก็บเรียบอะน่าจะได้เบแบบกลับบ้านเต็มป๋องเต็มเป๋าอะไหนเบาอามีเบเบดตัวไหนบ้างวะโอ้โห โคตรเยอะเลยว่ะ
บอกไว้ก่อนนะน้องตัวเนี้ยพี่ไม่อยากมาลงแข่งไงคอลเลคชันเก็บแต้มเดี๋ยว้มันขาดอยู่พอตัวหนึ่งพอดีเลยไอ้ตัวนั้นอาจจะมาอยู่นี่ก็ได้
โอ ย บอกให้เลยว่าตัวเนี้ยแม่งเดี๋ยวกูเก็บเบเบดในกล่องบ่าวอาร์มหมดทุกตัว ก็คือถ้าชนะก็เสียเบอะหมดผมว่าหมดเป๋าอะเป็นของผมคนเดียวอะ
โมไอ้ที่มาแข่งเถอะมาแข่งเถอะมาแข่ง
อะไร แข่งอะไรเอามาได้หมดครับศึกเบเบเสียตัวนะเสียตัวนะ
3 2 1 go shoot
ชุด หมาดิหมาดิโอ้โหสะเทือนวงการ
เฮ้ย อะไรวะ แพ้นอตตี้เหรอวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่จบ
1-0
ยังไม่จบยังไม่จบเว้ย มันไม่ใช่การเริ่มต้นเมื่อกี้ไม่ได้ป่าเลยนี่มันกระโดดนอกสนามออกนอกสนามไง 3 2 1 go shoot
มาดิโอ้ยกระชอนกระชอนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาจัดอะ
ปัง เฮ้ย
เอ้ยเสมอ
เสมอว่ะ
เชี่ยโคตรฟิตอะ
เป็นไงเป็นไง เบพี่มันตึงน้อง 3 2 1 go shoot
ยังสุดยังสุด
อุ้ยแม่งโคตรเดือดเลยว่ะ
โอ้ย โอ
2-1
้
เราพี่เก็บไปแล้วนะครับ2-1ไหวเปล่า2-1นะ 3 2 1 go shoot เฮ้ย
วายวายเพ วาย วาย
เอาไปได้นอตตี้
ได้มาแล้วตัวหนึ่งเว้ย บอกแล้วว่าปราบเซียนมาเยอะผมบอกเลยว่าหมดเป๋า
ยังไม่จบเว้ยพี่เอาตัวเก็บแต้มมาละบอกเลยอีก2ตัวที่เหลือแล้วพี่จะเอาคืนให้หมด
ตัวเดิมครับบอกเลยว่าชนะทุกแมตช์
3 2 1 go shoot
มาดิครับโอ้ไล่เก็บไล่เก็บขอบกระเด็นครับ กระเด็นครับตัวผมเนี่ยกระเด็น
บอกแล้วอย่าพี่เอาจริงน้อง
โอ้โห
1-0นะเว้ย
หนึ่ง
3 2 1 go shoot
โอ้ยโอ้ยยังมันยังมันยังมัน เอ้ย เอ้ย
3-0
โอ้โหตัวอะไรวะน่า
บอกแล้วโพนิกวิงไม่ทำให้ผิดหวัง
เฮ้ยไหนเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้แม่งชนะไม่เคยแพ้เลยวะชนะทุกแมตช์ไม่ใช่เหรอวะที่อาจารย์เขาบอกมามันผิดพลาดอะไรหรือเปล่าวะเอามาต่อเลยต่อได้เลยมา
ฟังนะไม่พูดเยอะเจ็บคอ 3 2 1 go shoot
go โอ้โหสวิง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 
โอ้โหระเบิด3-2ว่ะ ตัวระเบิดเลยว่ะ
มันมาโชว์เทพตอนหลังนะครับตัวผมอะคือแบบ
พี่ต้องการแค่1แต้มเท่านั้นนะ 3 2 1 go shoot
โอ้ยรอบนี้เดือดครับเดือดครับมาดิ มาดิอันนี้วนล่อก่อนนี่กระแทกโชว์กระแทกโชว์เอาอีกรอบลูกพ่อ
กลับบ้านเกิดกลับบ้านเกิดกลับบ้านเกิด
ลูกพ่อ
กลับบ้านเกิดไปซะ
ลูกพ่อจัดไปจัดไป
6-1 6 ต่อ
เอ้ ยแพ้ได้ไงวะเนี่ย
โกเลมล็อกตัวนี้พี่ขอนะจ๊ะน้องชาย
โหเสียโต้โหดไปเลยวะ
ทีหลังอ่ะไปฝึกมาใหม่นะน้องตัวเนี้ยพี่บอกแล้วว่าเก็บทุกตัวในสนาม
แพ้เปล่าอาร์มได้ไงวะ แม่งตัวนั้นโคตรแพงเลยซื้อมาตั้ง 5,000 แม่งมาแพ้ศึกนี้ได้ไงวะ
เฮ้ย
อะไร
เบเบดปลอมไม่ใช่เหรอ
ปลอมอะไร
เฮ้ยว่าเบเบดปลอมมันได้ไงวะฮะ
ปลอมไหนเบเบ้
มันของปลอม
โอ้ยผมซื้อมา 5,000
โอ้โหของปลอมน้องมึงทำงี้ได้ไงวะ
ปลอมยังไง
ฮะเนี่ยมันเป็นสลักเกลียวเนี่ยมันไม่ใช่สลักหัวแฉก เฮ้ยเอาไงวะฮะ
เฮ้ย
ซื้อเบดปลอมมาเหรอ
เบเบแท้ผมซื้อมาเนี่ย50,000เขาขาย 5,000
เฮ้ยอาจารย์เบเบดปลอมมึงก็ไม่ต้องเจออะไร
จะต้องโดน เฮ้ยของแท้พี่ดูไงของปลอมดูใหม่
ไปเอากล่องมาดูน้องไปเอากล่องมาไปเอากล่องมากล่องอยู่ไหน
นี่ กล่องอยู่บ้าน
ไม่มีข้ออ้างเว้ยทีเนี้ยมันเป็นกฎเว้ยใครไปเบดปลอมมาเล่นต้องโดนกระทืบ เหตุการณ์ต่อไปนี้ผมจะจัดเต็มไปพวกที่เล่นเบเบดปลอมนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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 
ทีหลังก็อย่ามาอีกนะสนามเนี้ย ถ้าป๋าบอลมาเจอนะบอกเลยว่าแค่เนี้ยมันยังน้อยไปนะนอตตี้
ผมฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวผมกลับมาแก้แค้นเบเบก็เบเบเถอะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
คนบ้าอะไรไปปลอมมาเล่น
มันเป็นไปได้ไงวะเบเบดตั้งแพงแต่เขาบอกเบเบดปลอมผมอุตส่าห์ไปซื้อที่ตลาดมืดมาโอ้โหนึกว่าจะชนะได้แชมป์อุตส่าห์ได้มาแล้วหนึ่งตัวแต่มารู้ทีหลังว่านั่นมันคือเบเบดปลอมผมต้องไปตามล่าเบเบดของแท้มาแล้วเว้ย กลับมาแก้แค้นกับบ่าวอาร์มผมจะต้องเป็นแชมป์เบเบดของแท้ได้รอบนี้ ผมเอาจริงแน่
เอาเฮ้ยไม่ไปอีกวะ
เฮ้ย ครับ
ไปให้ไวเลย
มีหลายคนบอกว่าในป่าเนี่ยครับมีเบเบดในตำนานนะครับเดี๋ยววันนี้นอตตี้จะมาตามหาเบเบดตัวนั้นกันทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยในป่ากันผมไม่รู้ว่าจะเจอเบเบดตัวนั้นไหมหรือว่าจะยังไงนะครับซึ่งผม เล่นเบเบดปลอมแพ้บ่าวอาร์มไปแล้วผมจะมาตามหาเบเบดแท้เว้ยไปลุยกันไปทุกคนผมว่าต้องลุยเข้าไปในป่านี้เว้ยซึ่งผมเดินทางมาในป่านี้คนเดียวทุกคนทางค่อนข้างที่จะแบบอันตรายมากเลยทุกคนเฮ้ยมันไม่มีทางเดินด้วยซ้ำนะเนี่ยเหมือนจะมีหลายทางให้เดินได้ด้วยเอ้ยเบเบดมันอยู่ที่ไหนวะมีประวัติเล่าขานกันมานะครับว่าได้มีแบบ pro player เบเบดนะครับได้เอาเบเบดหรือสมบัติอันล้ำค่าตัวนั้นนะครับที่เขาชนะทุกแมตช์นะครับมาไว้ในป่านะครับคือรอบที่แล้วผมเจอมิจฉาชีพมันหลอกลวงขายเบเบดให้ผมของปลอมใช่ครับแต่รอบนี้ผมได้ข่าววงในว่า pro player เบเบดตัวจริงเขาได้เอาเบเบดมาซ่อนไว้ที่ป่าแห่งนี้จะเป็นกล่องสมบัติที่รวบรวมเบเบด ที่แลที่ชนะแชมป์โค่นแชมป์เมื่อ10 ปีที่แล้วไว้ซึ่งตอนนี้เขาได้ลาออกจากวงการหรือเกษียณไปแล้วนะครับ เขาเลิกเล่นเบเบดไปแล้วเขาก็เลยกลายเป็นเจ้าตำนานแห่งเบเบดนะครับไปทุกคนไปตามล่าเบเบดกันเบเบดเอ็กมันอยู่ไหนวะเฮ้ยอันตรายสุดๆเลยนะครับป่าแห่งนี้คือมันลึกประมาณ10 กิโลได้อะผมได้ยินเสียงผึ้งเต็มเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยผึ้ง โอ้ยผึ้งกัด ทำไมป่าอย่างนี้มันช่างซับซ้อนเหลือเกินทุกคนคือผมไม่รู้ว่าผมจะต้องไปที่ไหนแล้วนะเนี่ยแล้วผมจะเจอเบเบดในตำนานไหมวะทางนี้แน่เลยไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่ว่ามันเหมือนมีทางเดินทุกคนซึ่งผมว่าที่นี่อาจจะเป็นทางออกได้เฮ้ยผึ้งกัดกูอีกแล้ว เอาไงดีวะผมว่ามันชักไม่ปลอดภัยแล้วว่ะผมว่าที่นี่แหละ อาจจะมีขุมทรัพย์ของเบเบดเอ็ก ทุกคนสังเกตดิ รอบข้างมันมีแต่ป่าแต่มีตรงนี้ตรงเดียวที่เหมือนจะลอยเหมือนมีหลุมฝังสมบัติอยู่เว้ยเฮ้ยหรือว่าสมบัติมันจะอยู่แถวนี้วะผมว่าแม่งใช่แน่นอนผมว่าอยู่แถวนี้แน่นอน เสียงอะไรอะตัวอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเหมือนผมเจอตัวอะไรไม่รู้เว้ยสีเหลืองๆเฮ้ยเฮ้ยเสือไอ้เหี้ยเสือเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยช่วยผมด้วยเฮ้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 ยเกือบไม่รอด
เออ
เฮ้ย เอาไอ้บอมมาอยู่อะไรนี่วะ
มาหาเงาะอะดิ
มึงหางอนในป่านะ
เออหนีอะไรมาเนี่ย
หนีเสือดิโอ้ยเมื่อกี้ดิเสือตัวบักใหญ่เลย
แล้วเข้ามาทำไมที่นี่อ่ะ
มาตามหาเบเบในตำนานได้ข่าวว่าที่เนี่ยมีเบเบที่ซ่อนอยู่เป็นขุมทรัพย์ในป่า
โอ้ย
ร้านแห่งนี้
โดนหลอกแล้วอยากได้เบเบ็ดก็ซื้อที่ห้างนู่น
ที่นี่ไม่มีเหรอ
มี
ฮะ
โอ้ยไปเถอะ นู่นที่ห้างมันมีไปกูพาไปโดนหลอกแล้วมึง
สรุปที่นี่ไม่มีเบเบเหรอทุกคนไปซื้อที่ไหนนะ
ที่ห้าง
ของแท้ไหม
ของแท้ดิที่ห้างหาอะไรแถวนี้
สรุปต้องไปห้างเดี๋ยววันนี้นอตตี้จะมาตามหาเบเบดของแท้นะครับหลังจากรอบที่แล้วเว้ยกูไปซื้อเบเบดปลอมแม่งโดนล้อของปลอมไม่รู้ว่าของปลอมไงแต่รอบเนี้ยเราจะไปตามหาเบเบดของแท้เว้ยเอาของที่แบบ rare ที่สุดที่แบบเทพๆเลยอ่ะ
ในตำนานเนี่ยเนาะไป
ไป พาไปหาหน่อยโอเคทุกคนผมจะมาร้านเดิมที่บ่าวอาร์มเคยมาซื้อนะครับร้านนี้แหละพี่ครับพอจะแนะนำเบเบดให้ผมสักตัวได้ไหมครับ
เอาแบบไหนดีครับ
เอาแบบนี้มันเทพๆอะครับ
เทพเทพเลยใช่ไหมครับเทพเทพเลยก็จะเป็นตัวนี้
โอ้ย
ตัวนี้
แล้วตัวไหนที่เขาเล่นกันเยอะครับ
เล่นกันเยอะตอนนี้นะเป็นตัวนี้ เอาไป combo โกงมาก
คือผมอะไปเผลอซื้อเบเบดปลอมมาพี่แล้วผมโดนล้อเลยผมก็เลยจะมาหาเบเบดแท้อันนี้ของแท้ใช่ไหมครับ
อืม ของแท้ครับร้านเราขายของแท้ทุกชิ้นเลยครับ
โอ้ ของแท้ทุกชิ้นอะถ้าพี่แนะนำให้ผมอะแบบมือใหม่เลยผมไม่เคยเล่นมาก่อนอะ
มือใหม่แบบไม่เคยเล่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าอยากได้ตัวเทพๆอะเพราะว่าผมจะไปไฟกับพี่ผม
ได้ครับเอาเป็นตัวนี้ตัวนี้เทพเทพมากคือแบบ extreme เทพมาก
แล้วตัวนี้มันต่างกันยังไงอะที่พี่แนะนำตอนแรก
ตัวนี้จะสาย attack ก็จริงอันนี้คือแบบไม่ต้องไป combo เลยครับส่วนตัวนี้ต้องไปจัด combo เอง
อ๋อ แป๊บนึงนะผมปรึกษาเพื่อนผมก่อนว่าตัวไหนดีวะ
เอาตัวโกงๆอ่ะว่าไอ้สี่เหลี่ยมๆเนี่ยได้
แต่พี่เขาบอกเราไปจัด combo เองนะจัดไม่เป็นนะ
นั่นดิต้องฝึกหน่อยอ่ะ มันมีเทคนิคอ่ะ
อ่ะตัวนี้แล้วกันพี่ผมได้เบเบ้แล้วตัวหนึ่งนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวเปิดศึกของนอตตี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้แล้วนะครับเบเบ้ที่พี่เขาแนะนำนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไป fight กับบ่าวอาร์มอีกรอบนึงนะครับไม่รู้ว่าแบบรอบนี้แบบจะชนะบ่าวอาร์มได้ไหมแต่ว่าไปลอง fight กับบ่าวอาร์มกัน และตอนนี้นะครับผมก็ถึงแล้วนะครับสนาม battle ที่บ่าวอาร์มได้นัดมาเจอนะครับก็คือกระท่อมร้างแห่งนี้นั่นเองนะครับนี่เลยตัวเนี้ยที่ผมได้ไปจัดมาที่ห้างนะครับเขาบอกว่าของแท้ตัวเนี้ยกำลังมาแรงเลยแล้วก็สามารถแบบชนะได้ทุกโต้ผู้ต่อสู้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าแบบสามารถชนะได้จริงไหมแต่เห็นบ่าวอาร์มแม่งมีหลายตัวจัดนะครับผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะสามารถ fight กับบ่าวอาร์มได้แชมป์ไหมนะรอบนี้เป็นรอบ battle ตัดสินนะครับว่าใครจะเป็นที่หนึ่งของหมู่บ้านหนองจอกนะครับผมก็จะพยายามเต็มที่นะทุกคนไป ถามก่อนมานัดแข่งหรือแบบมาบูชายันอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับไปเดี๋ยวรอบ่าวอาร์มมาก่อนทุกคน
มาพี่พร้อมแล้วนอตตี้ ศึก final วันนี้ใครคือเบเบดตัวจริงฮะ
ว่าแต่พี่พาผมมาแข่งอะไรในกระท่อมร้างเนี่ย
เอ็งไม่รู้เหรอว่าสนามที่นี่เนี่ยมันคือสนามบูชายันเว้ย สำหรับ pro player ที่รับเชิญเท่านั้นถึงจะมาสนามที่นี่ได้นะเว้ยเพราะปกติไม่มีใครรู้ที่เนี่ยจัดแข่งใครแพ้โดนเชือด
อะไรวะ
สนามเบเบดบูชายันไงโอ้โหน้องไม่รู้จักเหรอวะเออมาแข่งดีกว่าจะจบมา เสียเวลา
รอบนี้รอบตัดสินใช่ไหม ถ้าพี่แพ้พี่เสียเบหมดกระเป๋า
ได้น้องชาย
วันนี้ผมเอาตัวโหดมาเล่นด้วยเพราะมดเหลือง
พี่กำลังต้องการตัวนี้พอดีเลย
ไปมา
พี่ไม่อยากจะโม้ไงน้อง
โอ้ยเห็นแล้วแบบไก่อ่ะผมดูแล้วนะ
โฟนิกฟินิกวิงวิสาดลอสโกเลมล็อกหมาป่าเดียวดาย werewolf หมาป่าเขียวกระทิงจิ้งจอกแลแล้วก็หมาพยศและตัวอื่นๆอีกมากมายแต่พี่ขาดอีกตัวหนึ่งอ่ะพี่อยากได้วิสาดลอสอีกตัวหนึ่งอ่ะเจอเลยวันนี้เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีแล้วล่าสุดพี่มึงไปตบป่าบอลร้องมาป่าบอลเสียรถอ่ะ
แข่งเบเบดกับบ่าวอาร์มใครแพ้เสียเบ รอบนี้เป็นรอบ final รอบตัดสินแก้มือระหว่างนอตตี้กับบ่าวอาร์มก็จะเป็นสนามแข่งลับนะครับซึ่งใครอยากมาก็มาได้นะ
ไม่ได้ต้องโดนเชิญมาจากพี่เท่านั้น
ไม่ได้เหรอ ทำไมผมเข้าง่ายอ่ะ
ก็นอตตี้โดนเชิญมาไง
อ๋อเอาบีบีปลอมมาเล่นรอบนี้ของแท้ละเช็คได้เช็คได้ของแท้ ของแท้
เฮ้ยของแท้ว่ะ
โอเคครับทุกคนเฮ้ยเหมือนเมื่อกี้ผมเห็นเจ๊เปี้ยวเรียกพี่อยู่นะ
มาพร้อมยัง ใช่เหรอวะเดี๋ยวพี่มานะแม่งเรียกอะไรตอนผมกำลังจะแข่งเบเบ
เขาบอกผมมาว่าเบเบตัวนี้นะครับมันถึกทนแล้วแบบสามารถชนะผู้ต่อสู้ได้แต่ว่าข้อเสียมันคือตรงตูดเว้ยคือมันต้องเอาไปโมใหม่ทุกคนตามที่เจ้าของร้านเขาบอกมานะครับเขาแนะนำให้โมตูดใหม่นะครับซึ่งผมมีเบอยู่ตัวเดียวนะครับ บ่าวอาร์มไม่อยู่เว้ยคือผมแบบหลอกล่อไงว่าเจ๊เปี้ยวเรียกจริงๆเจ๊เปี้ยวไม่ได้เรียกนะครับผมแค่จะล่อเอาอะไรเบเบดของบ่าวอาร์มเว้ยดูบ่าวอาร์มแม่งมีเบเบดโคตรหลายตัวเลยเหมือนกันเลยตัวนี้ที่แบบผมแม่งไปเผลอซื้อของปลอมมาแต่บ่าวอาร์มมีของจริงนะเขาบอกว่าตูดดีๆนี่มันจะต้องเป็นตัวดำนะนี่ตูดนี้ตูดดำตูดดีเลยเปลี่ยนตูดใหม่ทุกคนคือผมจะโมใหม่ไงผมขอโมเบเบดตัวเองหน่อยละกันนะครับบ่าวอาร์มคือโมใหม่หมดเลยนี่นะครับพญาหนองจอกโอเคผมจะเอาอะไรของพญาหนองจอกนะครับสมเข้ากับไอตัวนี้เลยนี่ตัวของผมนะครับพ่อมดเหลืองนะครับแล้วก็บวกตูดดำของหมาป่าเขี้ยวหมาป่านะครับนี่มันก็จะโมเป็นแบบนี้เลยเฟี้ยวๆไปเดี๋ยวไปไฟกับบ่าวอาร์มกัน เฮ้ย
ทำอะไรวะ
ไม่ได้ทำอะไรมาแข่งเบเบดมันเสียเวลาพี่
มา 3 2 1แพ้แล้วเนี่ยเห็นไหม ฟาว
เอาใหม่เอาใหม่
เป็นเนี่ยเล่นเป็นไหมเนี่ยเล่นเป็นไหม
โอเคทุกคนมาเริ่มใหม่
มา
มารอบนี้เอาจริงอะ
3 2 1 go shoot
โอ้โหโอ้โหมาไฟกันไปแล้วครับโอ้โหหมุนตีครับตีครับโอ้โหเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าใครชนะครับใครชนะ
นี่โดนแล้ว1แต้มเอาแล้ววะนี่ได้วิสาดร้อนหนึ่งตัวแล้วทุกคนผมบอกเลยเกมเนี้ยโดนพินิกยิงเข้าไปยังไงก็ร้อง
มาอีกรอบหนึ่งนะครับ
3 2 1 go shoot
มานะครับ ฟาวหรืออะไรครับได้ไหมครับ
ฟาวไง ต้องออกทางนี้เท่านั้นถึงจะได้คะแนน
ก็คือเมื่อกี้ฟาว
3 2 1 go shoot
มาดิ สวิงจัดอะ เอ้ยเอ้ยเด้งได้ด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาปาดวงในโอ้โอ้โอ้ทำไมโอ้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 ขอหน่อยขอหน่อย
คือผมที่หลังนี้แล้วผม2แต้มนะครับทุกคนขาดอีก2แต้มผมก็จะชนะนอตตี้ประตูบูดนะแล้วเราก็จะได้เบเบดวิสาร้อยไปครองนะครับผม3 2 1 go shoot
มาดิรอบนี้ผมเอาจริงละผมไปโมมาอย่างเท่เลยผมว่าบอกเลย
3แต้มแล้วว่ะนอตตี้มีอะไรจะแก้ตัวไหมวะวิสาร้อนเนี่ย
มันเป็นรอบสุดท้ายที่แบบวัดผลกันไปเลยไง
พี่ขาดอีกแต้มเดียวนะครับน้องๆโฟนิกวิงมันต้องโหดอยู่แล้วไง
นะโม วิญญาณจงสิงสถิตเข้าเบเบดและปาดฟันมังกรแดงจงชนะเพียง
มังกรแดงอะไรมันวิสาดวิงวิสาดลอส
มารอบนี้ผมลงคาถาละ
เดี๋ยวรอบนี้ผม burst กระจายเลย 3 2 1 go shoot
โอ้โหรอบนี้หนักอะรอบนี้หนัก รอบนี้หนักอะรอบนี้หนักอะโอ้โหนี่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 
รู้ละรู้ละเงี้ยก็รู้หมดแล้วไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าว
4-0นะครับน้องๆเอาอาร์มรับจบ
มันเป็นที่อันนี้กาก
เปลี่ยนใหม่อ่ะเอานี้ไปได้เอานี้ได้ไหมชูนี้กันนะอ่ะไว้โอกาสนอตตี้เป็นคนชอบให้โอกาสคนนะครับ
เมื่อกี้อันนี้แก้มือใหม่นะครับเมื่อกี้
อันนี้เกมเดียวอันนี้เกมเดียวป่ะ
แก้มือใหม่เกมเดียวจบ
โอเค
แพ้คือแพ้ชนะคือชนะจบเสียเบ
มา 3 2 1 go shoot ผมได้วิสาร้อยอีกแล้วว่ะทุกคน
เอ้ยผมทุ่มเทตามหาเบเบดกว่าจะได้มาทำไมมันจบง่ายขนาดนี้ผมได้ไฟแค่ครั้งเดียวเองนะ
เฮ้ยมันวิสาร้อยเป็นแบบนี้วะ ฮะ
ผมโม่มา
เอาอะไรไหนมาโมอ่ะ
เนี่ยอะไรพี่เนี่ย
เฮ้ยมันขี้โกงนี่ว่ะ
มันก็ยังไม่ชนะเลยเฮ้ย
เอาจริงนะครับทุกคนวิสาดลอสอ่ะถ้าใช้ตัว basic เดิมๆมาเจอกับฟีนิกวิงถ้าชุดดีๆนะครับตัวนี้ยืนนานสุดและตัวนี้โจมตีไม่โดนก็คือตัวนี้แพ้ตัวนี้ชนะนะจุดเด่นของวิสาดลอสนะคือนอตตี้อ่ะ
ผมไม่ได้แล้วไปปิดคลิปผมไม่เล่นละผมเลิกเล่นละเบเบดอะแล้วผมจะไม่เล่นเบเบดอีกละ
เอา จริงปะ
เออแม่ง
อันนี้คือไม่เอา
คือเอาไปเลยผมไม่เอาผมไม่เล่นละ
เอาให้ก็ได้ไม่เอาพี่มีเป็นกากไงพี่มีเต็มกระเป๋าแล้ว
ผมเลิกเล่นเบเบด
เอา
จบไม่ถ่ายแล้วเลิกเล่นโอ้ผมไม่เล่นแล้วผมไม่เล่นแล้วปิดคลิปไปเลยผมไม่เล่น
ไม่พี่ก็ พี่ใช้เงินซื้อมาไง เอา
แล้วผมเลิกเล่นเบเบดแล้ว
เฮ้ย
แผลเฉยเลย
อะไรอ่ะนอตตี้แม่งมางอแงแพ้แล้วงอแงทุกคนดูดิแพ้แล้วงอแงอีกแล้วอะไรเนี่ยเด็กโป่งอันนี้คือวิธีเด็กกระโปงนะงอแงอะไรวะ ฮะ
ฮะ
งอแงอะไร
ผมไม่เล่นแล้ว
ทำไมอ่ะ
แบบผมมีตัวเดียวไงคือพี่มีเป็น10อ่ะพี่โกงอ่ะ
โกงอะไรก็พี่ก็ซื้อมาไงน้อง
ผมไม่เล่นแล้วพี่ปิดคลิปไปแล้วปิดผมพยายามตามล่าหาเบเบดที่เขาบอกว่าแข็งแกร่งทั้งไปซื้อที่ตลาดมืดทั้งไปตามหาในป่าแล้วไปซื้อที่ห้างมาที่พ่อค้าเขาแนะนำว่ามันโหดที่สุดแต่ยังไงผมก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์และชนะบ่าวอาร์มได้เลยเว้ยทุกคนพอจะรู้ไหมครับว่าผมต้องใช้ตัวอะไรถึงจะแบบชนะบ่าวอาร์มได้จริงๆวะผมพยายามไฟกับบ่าวอาร์มมาแล้วไม่ต่ำกว่า10 ครั้งทั้งหลังกล้องหน้ากล้องก็ไม่ชนะเว้ยถ้าใครพอจะรู้นะครับว่าตัวไหนเทพๆตัวไหนเก่งๆและสามารถเอามาแบบพิชิตบ่าวอาร์มได้นะครับแนะนำผมมาหน่อยนะครับคือรอบหน้าผมจะแข่งกับบ่าวอาร์มและเอาแชมป์มาให้ได้มันต้องมีสักวันแหละที่เป็นของนอตตี้เว้ยและเจอกันรอบนี้ผมยอมรับความพ่ายแพ้ไปก่อนเว้ย เบเบ้ผมมันยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะชนะบ่าวอาร์ม